ตอนเข้ามานะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเรารู้สึกประทับใจมากๆ เพราะว่าเข้ามาเนี่ยคือเขามีหลากหลายห้องมากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ แล้วก็รู้สึกประทับใจที่สุดก็คือพี่พนักงานนะคะบริการดีมากๆ แล้วก็ใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆ ช่วยเราเลือกนะคะโปรแกรมต่างๆ ให้เข้ากับสภาพผิวของเราเลยค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยบีเนี่ยรู้สึกแบบว่ากล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างแบบว่าตึงมากๆ รู้สึกแบบขยับก็เจ็บตัวไปหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาผ่อนคลายด้วยการนวด Aroma Red Wine ค่ะ ก็แต่ละคนนะคะก็จะมีสภาพผิวที่ต่างกันบีก็มีผิวที่ค่อนข้างแห้งนะคะ วันนี้ก็เลยแนะนำเป็นโปรแกรมนี้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยเลือกตรงกับสภาพผิวของเราด้วยบอกเลยว่าผ่อนคลายทั้งจิตใจร่างกายแน่นอนค่ะ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกของบีนะคะที่มานวดอโรมาค่ะ รู้สึกแบบว่าผ่อนคลายมากๆ คือตอนนวดไปเนี่ยก็คือหลับปุ๋ยไปเลยค่ะทุกคน ก็แนะนำจริงๆถ้าเกิดสำหรับใครที่กำลังรู้สึกตึงเครียดนะคะ หรือว่าสภาพจิตใจที่แบบไม่ค่อยสงบนะ แล้วจะรู้เลยว่าแบบเรารู้สึกสงบ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็หลับสบายมากๆ ยังไงบีก็จะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ Energy Health Spa Plus